สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักต้นไม้มงคลชนิดนี้กันนะคะ เราเคยได้ทำคลิปไปแล้ว เมื่อหลายเดือนก่อนนะคะทุกคน ทุกคนว่าดอกอะไรคะ ต้นไม้มงคลชนิดนี้ ส่วนมากทุกคนจะให้เป็นของขวัญกันและกัน ซึ่งมีความหมายนำพาโชคลาภวาสนา เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นพืชสมุนไพร ทุกคนเห็นแล้ว บางคนก็รู้จัก บางคนก็ไม่รู้จักนะคะทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าบัวบกโขกค่ะทุกคน ซึ่งค่อนข้างจะหายากในทุกวันนี้นะคะ เราปลูกมาสิบกว่าปีแล้วค่ะทุกคน เพิ่งเคยเห็นดอกครั้งแรกนะคะ เราปลูกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตอนนี้ก็เหลือไม่กี่ต้นนะคะ ดอกเขาสวยและงดงามมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นดอกเล็กๆ เขาจะมีหัวกลมๆนะคะ ใบของเขาจะเหมือนใบบัวค่ะทุกคน ใบไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ ก็ไม่ได้เล็กเท่าไหร่นะคะทุกคน ใบกลมๆเหมือนใบบัวเลยค่ะทุกคน สวยงามมากๆเลยค่ะ เราดีใจและดีใจจริงๆค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ออกดอกแล้วค่ะ เย้ๆ ขอให้โชคดีมั่งมีสีสุขทุกคนนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ขอให้เราโชคดีและร่ำรวยตลอดไปทุกๆคนด้วยนะคะ สาธุ